สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวบ้าน ราคาอยู่ที่ 1.6 ล้านบาทนะคะ ซึ่งเป็นบ้าน ในฝัน ที่ตัวเองไม่กล้าฝันค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะพามาดู อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะเหลืออยู่นิดเดียวคือจะมาดูรีวิวก่อนที่จะตกแต่งเข้าบ้านเนาะ โอเคค่ะตามมาค่ะ โอเคค่ะเมื่อเราเดินเข้ามานะคะตอนนี้ก็เป็นที่โรงจอดรถนะคะ โรงจอดรถของเราขนาดก็จะประมาณ4คูณ6ค่ะ ขนาดก็จะประมาณ4คูณ6นะคะ โรงจอดรถทำคนเดียวค่ะถ่ายทำคนเดียวค่ะ <laughs> ถ่ายทำคนเดียวนะคะ ต่อมาก็จะเป็นโซนหน้าบ้านนะคะ ข้างหน้าบ้านเข้าไปเลยค่ะ ไปถอดรองเท้านิดนึงเพราะเขาทำความสะอาดแล้ว อันนี้เราจะมาถ่ายทำ <laughs> เปิดไม่ออก <laughs> สรุปบ้านฉันหรือเขายังไม่เปิดชั้นชายมั้ง แป๊บหนึ่งพอไว้ก่อนแล้วไปเข้าด้านหลัง <laughs> ต่อจากเมื่อกี้นะคะ เรามาเข้าด้านหลังแทนเมื่อกี้ข้างหน้าเรา หน้าแตก <laughs> ค่ะเชิญเข้ามาเลยค่ะ มาดูบ้านก่อนที่เราจะตกแต่งนะคะ ส่วนพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยคือเราก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้เห็นไหมคะ คือกระเบื้องเลือกเองนะคะ เพราะตัวเองจะชอบลายหินอ่อน ทุกอย่างเป็นลายหินอ่อนหมดเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อไม่อะไรสักอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันค่ะ นะคะ คือ เบื้องต้นเนี่ยคือเราต้องการห้องที่มันเป็นห้องนั่งเล่นห้องทานข้าวแล้วก็ห้องครัวยาวไปเลยค่ะ มันจะได้สะดวกเนาะเพราะว่าบ้านชั้นเดียว เราก็ มันสะดวกสำหรับคนแก่ด้วยแล้วก็อนาคตข้างหน้าเราด้วยไงเราต้องแก่ค่ะเราไม่ใช่วัยรุ่นนะคะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง นั่งเล่นนะคะ ก็ขนาดประมาณ4คูณ6ค่ะ ประมาณ4คูณ6นะคะ ห้องนั่งเล่น เดี๋ยวเราก็จะมีพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรมากั้นเกินอะไรนี่นะคะ ต่อมาก็จะโซนตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นห้องครัวอ๋อไม่ใช่ ห้องทานข้าวหรือห้องรับประทานอาหารนะคะ ส่วนด้านหลังสุดก็จะเป็นห้องครัว นะคะเป็นห้องครัว แล้วก็ปกติบ้านจะอยู่ที่3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ เราจะมาดูห้องนอนแรกก่อนค่ะ หรือเป็นห้องนอนหลังสุดแล้วกัน นะคะ ห้องนอนหลังสุด นะคะนี่นะคะอันนี้เป็นห้องของตัวเองห้องนอนท้ายสุดนะคะห้องนอนแรก ขนาดจะอยู่ที่ 3.5 คูณ 3.5 นะคะ เดี๋ยวตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ค่ะ อันนี้เรามาดูก่อนที่จะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะคะ ทุกอย่างกระเบื้องทุกอย่างเป็นคนเลือกสรรหมดเลยค่ะ ห้องน้ำอันแรก ไฟไปได้อยู่ <laughs> ไฟไปได้อยู่อันนี้เลือกกระเบื้องเองนะคะทุกอย่างใช้เวลาเลือกกระเบื้องที่จะตกแต่ง ประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะคะ ห้องน้ำรวม นี่ค่ะ ให้อารมณ์แบบว่า สวยอ่ะ ให้อารมณ์แบบว่า เรียบหรูแต่ดูแพง โอเคค่ะ มาดูห้องที่2กันนะคะคลิป อันนี้คือ อาจจะเมื่อมันโฟกัส ห้องที่2เปิดไฟ อันนี้ก็ขนาดเท่ากันค่ะ 3.5 คูณ 3.5 นะคะ ห้องที่2ค่ะ แต่เมื่อกี้ไม่ปิดหรอก เราไปดูห้อง master กันค่ะ ห้อง master อ๋อฉันลืมไปฉันไม่ต้องใส่แมสก็ได้นี่เพราะว่า ฉันอยู่ในบ้านตัวเอง <laughs> ฉันลืมไป อันนี้ก็จะเป็นห้อง master นะคะที่เป็นห้องน้ำรวมอันนี้จะเป็นห้องของคุณพ่อคุณแม่นะคะจะนี้ขนาดพื้นที่ 3.5 คูณ 3.5 เท่ากันเช่นกันค่ะ ซึ่งเหลือตกแต่งนะคะ เห็นไหมคะทุกอย่างเลือกสรรด้วยเรียบหรูแต่ดูแพง นะคะจะเปิดให้ดูในห้องน้ำ master อันนี้ก็ เลือกกระเบื้องเช่นกันค่ะเห็นไหม นี่นะคะห้อง ต้องปิดไฟก่อนค่ะ อันนี้ไม่กล้าปิดแรง นะคะ ก็วันนี้ก็พามาชมก่อนที่จะตกแต่งในบ้านเนาะ เดี๋ยวก็จะให้ดูรอบๆไปครั้งหนึ่งขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่ดูในช่อง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพราะว่า เรารีวิวบ้านตัวเองเนาะซึ่งเป็น ก็ ที่ได้บ้านหลังนี้มาก็เป็นมรดกของคุณพ่อ เพราะว่าอยากให้ท่านใช้ชีวิต ให้สบายนะคะเพราะว่าแกก็อายุเยอะแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคนที่ตามรับชมนะคะ